อ้อมอะทำงานในห้องแลบนะคะ ไม่ค่อยได้ไปไหน ไม่ค่อยได้เปิดหูเปิดตา เพราะว่ามันอยู่ในหลืบนะคะ วันนี้นะคะมางานแห่เทียนพรรษาค่ะ ที่ทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็แวะมาที่วัดป่าอุบลแก้วค่ะ มาตัดอินทผลัมนะคะ ไปถวายพระตามวัดต่างๆ เอาไปทานเองด้วยค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์ที่นี่ใจดีนะคะ เรามาเอาอินทผลัมที่สวนนี้มาได้ 2-3 ปีแล้วค่ะ พระอาจารย์ที่นี่ท่านมีเณรเยอะนะคะ ท่านก็ให้พวกเรามาที่มาวัดเนี่ยนะคะ มาตัดไปได้
เอานี่ลงกุฏิพระอาจารย์
ดู
ไปกุฏิพระอาจารย์ก่อน
ดูค่ะ ที่ไหนก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ ตัดสินใจทำค่ะ มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ดูอินทผลัมได้เยอะแค่ไหนนี่ ดู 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 ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ อ้อมสอนสร้างธุรกิจออนไลน์ สไตล์มนุษย์เงินเดือนค่ะ